โอ้
เพิ่นเป็นเณรกรุงเทพแล้วลืมแล้ว
ว้าบ่ได้มาง่ายดอกขึ้นฮอดเด้ขึ้นฮอดขึ้นถึงเด้ยังโทรหาเขาหน่อยขึ้นฮอดหลาย
บ่โอ้ยก็อาจารย์ก็คิดฮอดเจ้าคือกันล่ะเดียว
<laughs> อันหยังมามาแต่สุรินทร์บ่นี่เขาหน่อย
แม่นแม่นมาแต่สุรินทร์
โอ้
มามาตอนนี้ลูกลูกสามเอแลอยู่
ว่าว่าสิให้เพิ่นเบิ่งปลาให้แหน่เด้อว่าซั่นว่าย้านมันตายนี่จัง
เอาหลวงปู่สิได้มา
ฮะ
บ่เหรอ
อิหยัง
ไม่บ่บ่แม่นมันตายแล้วบ่
อิหยังสิตาย
หมาเจ้า
บ่ตายดอก
ใช่ครับ เออเบิกเป็นโอครับอาจารย์
บ่แม่นหมาตายแล้วบ่เนี่ย
ห้องสมุด โรงครัวน่ะ
โอ้ยังอยู่อยู่เน้นอุ้มเบิ่งให้
เพิ่นลืม เพิ่นลืมบ้านแล้วเดี๋ยวนี้ เป็นเณรกรุงเทพล่ะ
เรียนเป็นไดแน่ล่ะเรียน
เรียนกับพ่อไข่อยู่ขาน้อยเรียนกับเจ้าอาวาสพุ่นเด้ม่วนคือหยังนี่ขาน้อยม่วนม่วนเรียนกับเรา
บ่
บ่มีเครียดเลยขาน้อย
จะหัวโน
แม่นมีแต่หัวนอกกับแตกเท่านั้นล่ะ
บ่
ม่วนตัวขาน้อยเรียนกับเราบ่ได้ยุ่งยากหยังเด้ล่ะขาน้อยว่าก็ได้
เอาล่ะไอ้เพิ่นบ่เพิ่นเริ่มให้แปลหยังแล้วบ่เพราะก็ไอ้พระป่าอาจารย์ก็เลยบ่ได้มาเนาะ
แม่นดอกขาน้อยเพิ่นเริ่มให้แต่งพุ่นตัว
ก็ เออบ่เดี๋ยวสิเฮ็ดกุฏิดีๆดอกคันมาก็ได้สิได้นอนพักดีๆ
พุ่นละได้เป็นมหาก่อนยังสิเมื่อ
เออได้มาหาจังมาจะสิพาจะได้ฉลอง
โอ้ย
เป็นได้ล่ะอยู่พุ่นเขาดูแลดีบ่
ดูแลดีอยู่ขาน้อยมีแต่คนหูจักติล่ะเดี๋ยวนี้มันอยู่นี่ก็ได้
บ่บ่ไปไสเขาก็ฮู้จักบ่
แม่นขาน้อย
แหน่คนดังบารมีบ่บารมีดีกันจังซี่ตัวน้
ผู้ลางคนเพิ่นมาหาแต่เช้าๆตัวโยมมาแต่สกลมาหาแต่เช้าๆพุ่นหักก็บ่ได้รับบ่ได้รับ
อ บ่
แม่นขาน้อย
บ่เชิญชวนเพิ่นมางานกฐินให้แหน่เด้อเอ้ยงานอันนี้ผ้าป่า
ผาป่าอยู่
ผ้าป่าวัดบักให้แหน่เด้อ
วัดบ้านใด
ผ้าป่าสร้างกุฏิบ้านเฮาเด้อยู่วัดเทพศาสตร์เด้
โอ้ วัดอัน
วัดสักกำแพงน้อย
โอ้วัดปราสาทเทพนิมิตนั่นบ่
เออวัดเทพศาสตร์บ่มี วัดเทพปราสาท
โอ้วัดเทพปราสาท
เออสักกำแพงน้อย แม่ออกคิดฮอดอยู่ตัวแม่ออกอยู่ เอฟ ซี อยู่สันกำแพงน้อยก็คิดฮอดอยู่ตัวตามหาตัว
<laughs> แม่นอยู่
เพิ่นว่าเณรเดี่ยวสิได้มาบ่เพิ่นว่า
ครับขาน้อย
ก็ว่าบ่ไอ้ว่าอยากให้มาอยู่แต่ว่าเพิ่นติดเรียนเพิ่นติดเรียนก็เลยบ่อยากรบกวนเพิ่นว่า
เอาให้ได้มาหาก่อนจังสิได้ไปจักสมฐานะเลยเด้อขาน้อย
เนาะ